You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล เพราะเป้าหมายของเราทุกคนคือการมีชีวิตที่ดี มาพัฒนาตัวเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกับรายการ WellBeing สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ กับผมอาจารย์เต้ ระพีบุญเปลื้อง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
ผมก็อยากชวนอาจารย์คุยเพิ่มเติมในส่วนของประเด็นที่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะ จัดการอย่างไร
อืม
เวลาที่แยกจากแล้วก็บายบายกันและต่างคนต่างไปทางของตัวเองแต่ยังมีลูกอยู่เนี่ย
อืม
แบ่งเป็นห้าขั้นตอนนะครับอาจารย์อันแรกนะครับคือเรื่องของสร้างความมั่นใจให้กับลูก
ครับ อืม
เราสร้างความมั่นใจให้กับเขาว่า ลูกยังคงเป็น คนที่พ่อแม่รัก เหมือนเดิม
อืม
ไม่ว่า พ่อกับแม่จะอยู่ด้วยกันหรือไม่
อืม
แต่ หนูยังเป็นคนที่พ่อแม่รัก หนูยังเป็นคนที่ พ่อและแม่ต้องการคนเรานะครับเมื่อไหร่ที่รู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่รัก เป็นที่ต้องการ
อืม
จะทำให้ตัวเขายังดำรงอยู่และคงอยู่เป็นตัวตนของเขา เมื่อไหร่ที่เซลล์มันแตกกระจายมันสลายไปเนี่ยมันจะเกิดตั้งการตั้งคำถามว่าเอ๊ะฉันยังควรจะอยู่ตรงนี้ไหมหรือฉัน หรือว่าฉันไม่มีคุณค่าเพียงพอ ซึ่งจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่มหาศาลแล้วคงไม่มีพ่อแม่คู่ไหนที่อยากให้เกิดหรือว่าเด็กคนไหนที่อยากจะเป็นแบบนั้นนะครับ
อืม
ดังนั้นอย่างแรกสร้างความมั่นใจให้เขาก่อนว่า เขาจะยังคงเป็นที่รักเขาจะยังคงเป็นที่ต้องการของพ่อและแม่
เขายังมีคุณค่าเสมอ
ครับในขั้นตอนที่สองนะครับคือการบอกความจริงกับลูกว่าทำไมพ่อกับแม่ ต้องแยกกัน
อืม
แต่ผมชวนคิดอย่างนี้ก่อนครับอาจารย์ว่าการจะบอกความจริงกับลูกได้คงเป็นการบอกความจริงตามวัยที่เขาควรจะรู้ครับ
<laughs> ครับ
เด็กเล็กบางทีอาจจะต้องมีการเปรียบเทียบเป็นเรื่องของจินตนาการเป็นเรื่องของอะไรมากขึ้นนี่คือตามช่วงวัยตามพัฒนาการแต่เวลาเราบอกความจริงลูกต้องเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์คือเราจะบอกเขา โดยที่ เราพยายามหลีกเลี่ยงการตำหนิ
อืม
เราพยายามหลีกเลี่ยงการตำหนิฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นจริงๆแล้วถ้าพ่อกับแม่มาบอกลูกได้พร้อมกันผมว่าจะดีมากเลยนะแต่หลายๆที่เนี่ยมันบอกด้วยกันไม่ได้อะเพราะว่ามันแยกกันแบบไม่ดีอะหรือมันแบบมันไม่เคยถูกพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะ
อืม ครับ
ดังนั้นการบอกความจริงมันก็เลยกลายเป็นว่า เอามาบ่นให้ลูกฟัง
อืม
หรือมาประชดประชันให้ลูกฟัง
อืม
ซึ่งมันก็นำไปสู่การที่แยกจากแบบไม่โอเคเด็กก็จะมีพฤติกรรมเชิงลบแบบที่ผมบอกข้างต้น
อืม แล้วเด็กเองก็จะมีปมด้วยนะ
ใช่ครับอาจารย์
เวลาที่คุยกับลูกเนี่ยครับบางทีพ่อแม่ก็ตกลงกันแล้วล่ะว่าเราจะใช้เหตุผลนี้ในการที่จะบอกลูก
อืม ครับ
แต่การสื่อสารมันเป็นการสื่อสารสองทางอะแล้วถ้าลูกถามกลับมาล่ะ
อืม อืม
พ่อแม่จะต้องมีการคุยกันก่อนไหมตกลงกันก่อนไหมว่า เราจะสื่อสารกับลูกในแนวไหนคำถามแบบนี้เราจะตอบกันแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ผมว่าดีเลยนะครับอาจารย์อาจจะซ้อมกันก่อน ซักซ้อมกันนิดนึงว่าโอกาสที่ลูกเราจะถามจะถามอะไรได้บ้าง
อืม
โอกาสที่เราจะบอกความจริงกับเขาจะบอกความจริงได้แค่ไหน และบางทีผมไม่ได้บอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกวันเดียวให้หมดนะ
อืม
บางความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำร้ายใจในทีเดียว
อืม
แบ่งก็ได้ครับ
อืม
เพียงแต่เราไม่หลอก แล้วเราก็ไม่ให้ความหวังที่ไม่เป็นจริงกับลูก นำมาสู่ขั้นตอนที่สาม คือเรื่องของการรักษาสภาพชีวิตของเขา สภาพความเป็นอยู่ของเขาให้ใกล้เคียงกับชีวิตเดิม เด็กเคยได้เรียนพิเศษอะไร เด็กเคยไปมีกิจกรรมนอกบ้านแบบไหน เขาควรจะได้แบบเดิม ถ้าพ่อแม่ไม่เดือดร้อนนะ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเวลาที่แยกจากกันเนี่ย
อืม
มันจะมีเรื่องของเศรษฐกิจ มันเปลี่ยนไป
อืม
ดังนั้น พยายามเท่าที่ได้ แต่ผมคิดว่า ถ้าลูกเขารับรู้พอสมควร ถ้าเราบอกความจริงทำขั้นตอนที่สองได้ดี ขั้นตอนที่สาม ถ้ามันต่างไปบ้างในช่วงแรก ลูกจะพอเข้าใจ
และอาจจะปรับตัวได้
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เอาให้ใกล้เคียงให้มากที่สุด ขั้นตอนที่สี่นะครับ คือ ลูกได้ทำกิจกรรมที่ชอบคล้ายๆเดิม เขาอาจจะชอบอยู่กับพ่อ
อืม
เขาอาจจะชอบอยู่กับแม่
อืม ครับ
ในที่เหล่านี้ในที่เหล่านั้น
อืม
เราพยายามให้เขาได้อยู่ได้ทำ ยิ่งข้อสามข้อสี่มันก็เชื่อมโยงกัน
อืม
นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับวิธีปฏิบัติของจริงที่ผมบอกไปว่าวันหยุดอยู่กับใครวันธรรมดาอยู่กับใครบางที
อืม
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยอะแต่ถ้าสื่อสารให้ชัดลูกจะเข้าใจครับอาจารย์
แล้วแล้วแล้วถ้าบังเอิญว่ากิจกรรมที่ลูกชอบคือกิจกรรมที่จะต้องมีทั้งพ่อและแม่อยู่ในเวลาเดียวกันในสถานที่เดียวกันเนี่ย
อ่า ครับอาจารย์
จะจัดการยังไงดี
ถ้าพ่อกับแม่ตกลงกับลูกพร้อมกัน แล้วยินดีที่จะมาทำร่วมกัน
อืม
ผมเองผมคิดว่าทำได้แต่ความเป็นจริงแล้วก็พบว่าบางทีก็ยาก
ครับ
ยิ่งช่วงแรกที่หย่าร้างแยกทางกันใหม่ๆมันก็อึดอัดเหมือนกันเนาะ ถ้าทำพอได้ก็ทำครับ แต่ถ้าทำไม่ได้มันอึดอัดมากแล้วมันซ้ำร้ายจะส่งผลเสียผมก็คิดว่าอย่าเพิ่งทำในช่วงแรก และในขั้นตอนที่ห้านะครับอาจารย์คือการที่เรา คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะปฏิบัติต่อลูกด้วยความรักและความหวังดีเหมือนเดิม ความรักความหวังดีผมคิดว่าอธิบาย ครอบคลุม ในข้อที่เหลือทั้งหมดเลยครับอาจารย์ขมวดรวมทั้งหมดเลยครับว่าถ้าเรายังยืนยันเหมือนเดิมแบบที่เราบอกกับเขานะครับว่าเขาเกิดมาด้วยความรักของคนสองคนเนี่ย เราจะทำอะไรอะไรก็ตามด้วยความรัก
อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มทำด้วยความที่ ความโกรธแต่เราบอกว่าไอ้ความรักลูกมันชนะ
อืม
เราจะไม่มาทำอะไรที่มันไม่ควรทำ
อืม Well-being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้